ฮวงจุ้ยน้ำพุ ใครอยากรวยต้องมีน้ำพุ ตามความเชื่อที่สั่งสมกันมา อยากจะมีน้ำพุ มีได้ไม่ใช่เรื่องผิด แต่พื้นที่ในการวางสำคัญมาก ไม่ควรวางน้ำพุไว้ในห้องนอน ห้องครัว ข้างบันได หรือขวามือของประตูบ้านนะครับ ควรจัดวางทางทิศเหนือ ทิศตะวันออก หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนขนาดน้ำพุเล็กใหญ่ไม่สำคัญ แต่ตัวบ่อห้ามตื้นจนเกินไป เพราะเชื่อว่าจะเก็บเงินไม่อยู่ มีโอกาสการเงินติดขาด และที่สำคัญต้องเปลี่ยนน้ำในบ่อให้สะอาดอยู่เสมอนะครับ แล้วบ้านคุณมีน้ำพุหรือเปล่าครับ อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องไหมครับ อย่าลืมพิมพ์บอกกันในคอมเมนต์นะครับ เพื่อผมจะให้คำแนะนำคุณได้